นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ มะปุกปุกกูจะผูกลูกพระนนาพระอักขระเลขยันพระคาถากูจะผูกเขี้ยวและงากูจะผูกเสือผยองเดชพระนะมราสะมิมะอึมหะพระครูฤาษีพระอากูแก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติโอมะปุกปุกจะผูกลูกพระนนาพระอักขระเลขยันพระคาถากูจะผูกเขี้ยวและงาพระครูฤาษีแก่กูพุทธัง ธัมมังสรติสังฆังสรติ อ่ะหายใจลึกๆแล้วลืมตา อ่ะหายใจลึกลืมตาลูก
ทำไมนะ
เหนื่อยหน่อยอ่ะ อ่ะตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก พระนาฏศาสตร์จำไว้